ห้าสิบ ปีก่อนเราก็ถือเป็นรายแรก ๆ ที่ทำให้วงการแฟชั่นมีจริงในประเทศไทย จริง ๆ มันก็จะนำสมัยไปกว่านั้นก็คือเราต้องรู้เทรนด์ด้วยเนาะว่าแล้วคนในประเทศจะอยากได้รูปแบบไหน
ถามพี่แป๊บก่อนเลยกันครับให้เล่าเกี่ยวกับ BTNC นะครับว่า BTNC คืออะไรหรือว่าแนะนำตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
BTNC ก็ย่อมาจาก Boutique Newcity นะคะ เป็นบริษัทที่อยู่มา ห้าสิบ ปีแล้ว เราทำเสื้อผ้าสำเร็จรูปคนแรกของประเทศไทยสมัยก่อนต้องรอเข้าคิว
อืมครับ
แล้วก็กว่าจะได้เสื้อตัวหนึ่ง วันนี้เราเป็น
ทำไมต้องรอเข้าคิวนะครับ
ในสมัยก่อนเนี่ยต้องเลือกผ้า เลือกแบบ แล้วก็ตัดเย็บ แล้วก็ถึงจะออกมาเป็นเสื้อที่เราชอบ ทีนี้คุณแม่เนี่ยกลับมาจากต่างประเทศ ประเทศอังกฤษ มันมีระบบไซส์สำเร็จรูป
ครับ
ให้เลือก คุณแม่ก็เลยแบบว่าจัดการทำเรื่องระบบ sizing ขึ้นมาให้ผู้หญิงได้สามารถเลือกใส่ได้ทันที
อันนี้กี่ปีที่แล้วเนี่ยครับ
ห้าสิบ ปีที่ผ่านมาเอง
โอ้โหก่อนผมเกิดอีกแสดงว่าช่วงนั้นคือการซื้อเสื้อผ้ามันค่อนข้างลำบากนะครับของผู้หญิงสมัยก่อน
จริง ๆ มันก็จะนำสมัยไปกว่านั้นก็คือเราต้องรู้เทรนด์ด้วยเนาะว่าแล้วคนในประเทศจะอยากได้รูปแบบไหน
อืม
หน้าตายังไง เพราะฉะนั้นใน ห้าสิบ ปีก่อนเราก็ถือเป็นรายแรก ๆ ที่ทำให้วงการแฟชั่นมีจริงในประเทศไทย
ถือแบรนด์อะไรมั้งเหรอครับถ้าสมัยก่อนนี่
สมัยก่อนเราชื่อชื่อชื่อจริงเลยคือชื่อ New City เลยค่ะร้านของเราชื่อ New City เปิดที่สุรวงศ์เป็นร้านแรก หลังๆเนี่ยเราก็มีทำ license brand ให้กับ Guy Laroche นะคะ
ครับ
แล้วก็มี own brand ไม่ว่า จี เอส พี Juice ซี แอนด์ ดี
อืม
นะคะ ก็มีหลายแบรนด์
ครับ
แล้วก็นอกจากเสื้อผ้าแบรนด์แล้ว เราก็ทำยูนิฟอร์มให้กับองค์กรหลาย ๆ องค์กรด้วย จริง ๆ เราทำยูนิฟอร์มมาประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ แล้วก็ทำได้ด้วยความรู้สึกที่สนุกมากในตอนที่ทำ จริง ๆ มันเหมือนเราไปเป็นเอเจนซี่โฆษณาเนาะเราเข้าไปเรารับว่า
ครับ
culture ขององค์กรนั้นน่ะคือองค์กร culture อยากเป็นอะไร represent ความรู้สึกแบบไหน
อืม
เสร็จแล้วเราก็ออกแบบเสื้อออกแบบสีดีไซน์ทุกอย่างให้มันสอดคล้องกับสิ่งที่vision ขององค์กร แล้วก็แต่ละยูนิฟอร์มหรือว่าองค์กรเนี่ยก็มีฟังก์ชันที่แตกต่างกัน
แล้วในปัจจุบัน Boutique Newcity นี่แบบมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างครับหลังจากที่พี่แป๊บเข้ามาบริหารอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมต้องบอกว่าพี่ก็เป็น Gen สองนะเวอร์ชันสาม
อืม
ของบริษัท
เวอร์ชันสามนี่หมายความว่าไงพี่
หมายความว่ามีคุณแม่มีพี่ชายแล้วก็พี่เป็นเวอร์ชันที่สาม
อืมครับ
นะคะเพราะฉะนั้นถามว่าใน ดี เอ็น เอ ของบริษัทอ่ะมันก็จะมี culture ของมันอยู่แล้วล่ะ สิ่งที่เราค่อยๆเพิ่มเติมมาจากคุณแม่ที่เป็น entrepreneur เนาะคนแรก มาเป็นพี่ชายที่เป็นวิศวกรก็จะคิดทุกอย่างเป็นระบบ โจทย์ของคุณปณิธาน โจทย์แรกเลยก็คือว่าทำยังไงให้ เอช อาร์ ปวดหัวน้อยที่สุด เราจะต้องทำทุกอย่างแทน เอช อาร์
แล้วที่พี่บอกว่าเวอร์ชันสามนี่มันเมื่อกี้พี่เล่าถึงพี่ปอใช่ไหมครับแล้วเวอร์ชันสามนี่มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างเหรอครับ
สิ่งที่แตกต่างก็คือเราเจาะเรื่องเกี่ยวกับออนไลน์มากขึ้น เสื้อผ้ามันมันก็เป็นทางศิลปะแล้วก็วิทยาศาสตร์สำหรับคนที่ทำผ้าคือนักวิทยาศาสตร์สำหรับพี่ดีไซเนอร์คือ artist ที่จะรังสรรค์ให้มันแบบเกิดฟังก์ชันเกิดการใช้สอยที่เหมาะกับคนใส่จริง ๆ ในเวอร์ชั่นของพี่เนี่ยก็จะมีเรื่องของ sustain ที่เข้ามามากขึ้นเรื่อยๆ ในการผลิตของเรามีตรงไหนที่มันเป็น waste แล้วเราจะทำอะไรกับมันได้บ้าง เราจะ upcycle ได้ไหมเราเอามา recycle ได้ไหม
อืม
อย่างโครงการหนึ่งที่เราทำร่วมกับ SC Grand คือว่าเราก็เลยเอาผ้า สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมา recycle จากผ้าลินินกลายเป็นผ้าตัวเนี้ยซึ่งเป็นผ้าลินินผสม
ครับ อืมครับ
recycle ใช่ไหมคะนะ
ใช่ครับใช่ครับเป็นเศษผ้าที่เหลือจากกระบวนการตัดเย็บเรามาทำให้
การทำเรื่อง sustain เนี่ยมันเป็นอะไรที่ท้าทายหลายๆคนอาจจะบอกว่าเสื้อผ้ามันเป็นแบบเหมือนของที่ใช้แล้วทิ้ง
ครับ
ยิ่งธุรกิจเสื้อผ้ามันมีเยอะขึ้นมาเท่าไหร่คนก็บอกว่า fashion is waste เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่จริงๆแล้วเสื้อผ้าที่ดีอ่ะมันมีคุณค่ามากแล้วมันใช้ความตั้งใจของคนทำงานไม่ว่าตั้งแต่ผ้าจนถึงการตัดเย็บจนการขายเนี่ยทุกคนต้องใช้พลังสูงมากในการออกแบบ
อืม เข้าใจเลยครับ
ในปีนี้เรารู้สึกว่าเราอยากจะเอ่อเปิดตัว Boutique Uniform ซึ่งก็เป็น White Label
อืม
White Label ก็คือกลุ่ม Medical ทั้งหมด
ครับ
ไม่ว่าจะตั้งแต่คุณหมอนะคะพยาบาลคนไข้แล้วกระทั่งหน่วยงานหลายๆหน่วยงานที่อยู่ในวงการแพทย์ทาง Boutique Newcity ทำมาโดยตลอดปีนี้ก็เลยคิดว่าเราน่าจะทำให้เห็นชัดขึ้นโดยการทำแบรนด์
อืม
White Label ขึ้นมาเราก็มี Blue Label ที่เกี่ยวกับ
ครับ
Banking กับ Finance คราวนี้ก็เราเจาะไปเลยว่าในการทำ
ครับ
Blue Label เนี่ยน่าจะเป็นลักษณะของความน่าเชื่อถือ ดูมีฟังก์ชัน
อ๋อครับ
นะคะแล้วก็อันสุดท้ายก็คือ Gold Label เกี่ยวกับกลุ่ม Retail
ครับ
นะคะอาจจะเป็นผู้ให้บริการห้างสรรพสินค้าต่างๆ
อนาคตถ้ามอง medical อย่างเงี้ยครับมองว่า medical จะปรับเปลี่ยนไปทางไหนครับในเรื่องเสื้อผ้าการแต่งตัว
พี่ว่าน่าจะลำลองขึ้นทุกคนจะสบายขึ้นแต่บนความสบายมันยังต้องมีฟังก์ชันที่ตอบโจทย์คุณหมออยู่
อืม
ไม่ว่ามันต้องการความรวดเร็วความทะมัดทะแมง
ครับ
หรือว่าการใช้งานนะคะหรือทำยังไงคือเรารู้อยู่แล้วว่าเอ่อเชื้อโรคมันอาจจะอยู่ตามเสื้อทำยังไงให้มันผ่านหน้าไปโดยที่ไม่โดน คุณหมอมากที่สุดหรือว่าฟังก์ชันการเก็บของที่คุณหมอต้องใช้
อ๋อ อืม
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องศึกษาแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะแล้วก็ color code ก็สำคัญแต่ละสีก็คืออาจจะอาชีพที่แตกต่างกันหมอคนละแบบสาขาวิชา
อ๋อเหรอครับมีคนละสีด้วยเหรอครับ
คนละสีค่ะแต่เราเลยต้อง
อ๋อเพิ่งทราบ
white label เราเลยสีกลางๆ
อ๋อ ผ้าที่ทำเกี่ยวกับ White Label มันมีความ special หรือว่า
ก็สำหรับคุณหมอเนี่ยจริงๆก็เป็นอาชีพที่น่าเห็นใจเนาะต้องทำงานหนักแต่เรารู้สึกว่าเราอยากทำให้หมอสบายกว่าเดิมขึ้นไปอีกทีนี้เรามาเจอผ้ารีไดซึ่งเป็นผ้ายืดแล้วก็เป็นผ้ารีไซเคิลด้วย
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็มีคุณสมบัติที่ด้านหนึ่งมีความเรียบอีกด้านหนึ่งก็เป็นสบายๆเหมือน
ครับ
cotton
อืม
ใช่ไหมคะก็เลยรู้สึกว่าเออเนื้อผ้านี้มันน่าจะเป็นการตอบโจทย์คุณหมอในเวอร์ชั่นที่เอ่อ active wear ได้มากขึ้น
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยเสื้อสครับเนี่ยมันมีหลาย หลายมิติในการสวมใส่เนาะ
ครับ
บางบางบางมิติก็คือเอาไปใช้ ในการผ่าตัด
ครับ
ในมิติก็คือการตรวจ
ครับ
คนไข้หรือในมิติบางครั้งก็เป็นผู้ช่วยพยาบาลก็สามารถใส่ได้
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เรารู้สึกว่า วาไรตี้ของเนื้อผ้ามีความสำคัญเป็นทางเลือกให้กับคุณหมอจริงๆอีกอันนึงที่ที่รู้สึกว่ามันเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆก็คือคุณสมบัติของผ้ามันดีขึ้นเรื่อยๆตาม เทคโนโลยีที่พัฒนาขึ้นเนาะ
โอ้ครับผม
ไม่ว่าการย้อมสีไม่ว่าเรื่องของการใช้สีเดิมอาจจะสีเข้ม สีอ่อนทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าตอนนี้ก็ค่อนข้างจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงไปได้ตามความต้องการละ
อายุเยอะขึ้นนะพี่ก็เลยเริ่มปรับให้มันแบบว่ามีคุณภาพมากขึ้นอะไรความหลาก
ใช่เขาเรียกว่ามีประสบการณ์มีความเข้าใจลูกค้ามากขึ้น
ประสบการณ์ความหลากหลายก็ก็เข้าใจลูกค้ามาจากพี่ๆเหรอครับมาจากลูกค้าเหรอครับที่ให้โอกาส
ค่ะ
ถ้าเกิดพี่แป๊บจะพูดเสื้อหมอของ บูติกยูนิฟอร์มหนึ่งประโยคพี่แป๊บจะพูดว่าอะไรครับ
บี ที คิว Better than Qualify
อ๋อ
คือดีกว่าที่มาตรฐานควรจะเป็น
มองอนาคตของทาง Boutique Newcity ว่าเป็นไงบ้างครับถ้ามอง
จริงๆเอ่อ
ในมุมที่ Boutique Newcity มันจะเปลี่ยนไป
ค่ะก็จริงๆแล้วมองว่ามันเป็นความท้าทายมากเรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งทอมันในประเทศไทยก็มีคู่แข่งต่างชาติเยอะแต่สิ่งที่เราต้องทำวันนี้ก็คือทำให้แบรนด์ของเราอ่ะเป็นที่น่าสนใจแล้วก็มีความแตกต่าง
ครับ
ส่วนหนึ่งก็คือนอกจากเรื่องของการออกแบบซึ่งอย่างที่บอกที่เราแบ่งออกมาเป็นเอ่อ white blue แล้วก็ gold เนี่ยเพราะเรารู้สึกว่าฟังก์ชันของทุกคนมันชัดเจนในเรื่องของการใช้งาน
อืม
แล้ววัสดุที่ใช้ก็จะตอบสนองกับสิ่งนี้ด้วย
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเอ่อความยากก็เป็นความท้าทายแต่คิดว่าการทำ เอ่อยูนิฟอร์มที่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมเนี่ยน่าจะเป็นแนวทางหรือเป็น value ที่ทุกคนกำลังพยายามทำให้ถึง
อืม
อีกส่วนหนึ่งที่เราทำแบบตั้งใจมากเลยก็อย่างที่คุณปฏิธานให้แนวทางไว้ก็คือว่าทำยังไงให้
ครับ
เอช อาร์ ปวดหัวน้อยที่สุด ก็คือการจัดส่งแบบรายบุคคล นะคะแล้วว่าแต่ละคนเนี่ยทำยังไงให้ ลูกค้าหรือคนที่รับของอะรู้สึกประทับใจให้รู้สึกว่ายูนิฟอร์มอะเป็นของขวัญ
โอ้ยถ้าเกิดพนักงานใน banking industry หรือว่า medical industry ที่เขาแบบมีเป็นหมื่นๆคนพี่ก็จัดส่งถึงบ้านทุกคนเลยเหรอ
เราเราจะจัดส่งตามแนวคิดของทางองค์กรนะคะว่าจะเป็นตามสาขาหรือว่าจะไปส่งแบบไหน
อืม
แต่ว่าเราจะมีการจัดเป็นชื่อคนแต่ละคน
ครับ
อย่างเช่นว่าอ่าวัดอาจจะแบบใส่กางเกงตัวนี้ไซส์นี้เอ่อเสื้อตัวนี้คือมันจะมีรายละเอียดมีเป็นแบบ
ครับ
สิบ สิบไซส์ ในแต่ละแบบ
ครับ
แล้วเราต้อง sourcing ออกมาให้ได้ตามเป็นชื่อคนคนนั้น
อืม
โดยการเราจะมีระบบที่แบบเอ่อมีกล้องจับด้วยว่าเราจับให้กับคุณวัดถูกต้องไหม
โอ้ขอบคุณมากครับ
เพื่อให้คุณวัดสบายใจ
เรียกวัดก็ได้เรียกวัดก็ได้ครับ
ว่าเสื้อที่คุณวัดได้เนี่ยอ่าเป็นของคุณวัดจริงๆในเวอร์ชันของพี่อ่ะมันก็คงเป็นเรื่องของการเอา
โอเคครับ
retail กับ wholesale เนี่ย บี ทู บี กับ บี ทู ซี มาผนวกกัน
ครับ
เราจะใช้ความรู้ความสามารถด้าน retail ที่เรามีอยู่ก็เราทำ retail เนี่ย เราทำให้กับคนคนนั้นๆแต่ละคน ส่วนการทำ บี ทู บี คือทำให้กับองค์กร แต่สุดท้ายมันต้องแจกย่อยส่งให้แต่ละคน
อืมครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่รู้สึกว่า Boutique City จะตอบโจทย์ในเรื่องของการบริการ นอกเหนือจากการออกแบบ
อืมครับ
ค่ะ
น่าสนใจครับน่าสนใจก็ถ้าอยากให้พี่แป๊บสื่อถึงไม่ว่าจะเป็นคู่ค้าลูกค้าหรือว่า partner ต่างๆในที่เขาอยากจะร่วมงานกับทางพี่แป๊บหรือว่า BTNC อ่ะพี่แป๊บอยากจะพูดอะไรกับพวกเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็จริงๆอยากจะบอกว่ายูนิฟอร์มน่ะมันเป็นเหมือนกับของขวัญที่มาจากองค์กร เพราะว่าทุกๆอย่างที่ เอ่อผู้บริหารคิดเนาะไม่ว่าจะเลือกการเลือกสีเลือกผ้า การสร้าง value ให้กับเสื้อน่ะคิดมาอย่างยากเย็น และยิ่งตอนนี้ถ้าเราใส่เรื่องของ sustain เข้าไปอีกเนี่ยก็จะเท่ากับว่าทุกคนในองค์กรนั้นได้ช่วยโลก เพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าเอ่ออยากให้เสื้อทุกตัวมันได้ถูกใช้ซ้ำใช้มากที่สุดเท่ากับที่เราตั้งใจสร้างมันขึ้นมา เป็นของขวัญให้กับคนทุกคนค่ะ